สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Thaigardenstore นะคะ จะมานำเสนอคีมบอนไซอีกชนิดหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาเสนอคีมตัดลวดบอนไซนะคะ อันนี้เป็นรหัส SWC 210-2 นะคะ เราจะเอามาสาธิตตัดลวดอลูมิเนียมของเรานะคะ ตั้งแต่เบอร์ 2 2.5 3 3.5 4 5 6 มิลลิเมตรนะคะเราจะดูว่าการตัด เป็นไปได้ดีแค่ไหนที่เราไม่เอารุ่น 180 มาตัดเพราะว่าขายหมดเลยนะคะ สินค้าขายดีมากรอนำเข้าชุดใหม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณเล็กเป็นผู้สาธิตนะคะ
ครับ สวัสดีครับ อ่าฮะคีมตัวนี้เป็นรหัสลงท้ายด้วยเลข2นะครับผมขีด2จะเป็นรหัส ที่บอกระบุว่าคีมตัวนี้ทำจากโลหะเหล็กนะครับผม
ค่ะ
ความยาวอยู่ที่210มิลนะครับผมตั้งแต่หัวจนถึงปลายด้ามนะครับผม
ค่ะ คุณเล็กสาธิตตัดเลยค่ะ
ครับผมจะเริ่มตัดตั้งแต่เบอร์2นะครับ
ค่ะ เบอร์2ก็ตัดนิ่มๆนะคะ
ครับ
ไปเรื่อยๆเลยค่ะ 2.5 เบาๆใช่ไหมคะ
ครับผมเบามากเลยฮะไม่ต้องออกแรงเยอะครับ
พอด้ามจับมันยาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมยิ่งด้ามกับจับยาว จะยิ่งมีแรงบีบเยอะครับ เบอร์3แล้วนะครับ
ค่ะ
เบอร์3.5ครับ ต่อมาเบอร์4ครับ
ค่ะ กรึ๊บ ต่อไปเบอร์5
เบอร์5ครับ ต่อมาเบอร์6ครับ ง่ายดายมากเลยครับผม
ขอดูคมเหล็กหน่อยนะคะว่ายังดีอยู่หรือเปล่า โอเคนะคะไม่บิ่นไม่อะไรนะคะ คุณเล็กเล็บดำค่ะ
ครับ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามชมนะคะถ้าสนใจยังไงก็เดี๋ยวชุดใหม่ 180 18 เซนก็จะ เข้ามานะคะหรือว่าจะเอา 210 ไปแทนก็ได้นะคะก็ตัดได้ง่ายดีใช่ไหมคะเพราะว่าใหญ่แล้วก็ด้ามยาวด้วยโอเค ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ